ยังไม่เข้าเส้นเลย
มันมีแล้ว
เหี้ย
อุ้ยหนูโดนยิงไปเนี่ย
กูได้ยินเสียงปั้งหนึ่ง
เหี้ยเอ้ย กิวไอ้เหี้ย
ไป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 
ฝั่งไม่โดนนี่เลย
เฮ้ยใครผลักหนูอะ
กูโดน
เอาตายเหรอ เอาไปดิไอ้กิวไงเนี่ยไอ้กิวหน้าแมว
โอ้ย
ต้องฆ่าเลยเหรอ
คนอื่นก็ได้นะถ้าอยากฆ่าใครอ่ะ
ไม่เอา
โดนฆ่าได้ ถ้าอยากถ้าอยากถ้าอยากรอดก็เอาหนีหนีไม่ต้องต่อยกับใคร
ไม่มีปืนอะกูจะไปต่อยใครได้ไหมเนี่ย เอ้ยอย่ามาต่อยกูสิกูไปยุ่งกับมึงตอนไหนคะ
พี่นัทอยู่ไหนวะพี่พี่เราอยู่ด้วย
พี่คะฟังก่อนพี่ฟัง
อืม
กันดีกว่า
ก่อน
อยู่ด้วยกันพ่อมึงมาต่อยกูไอ้เด็กขี้อ่ะกูรู้อยู่
พี่
คนจะฝึก พูดว่าใจไม่ได้
เฮ้ยสองวิรอดตัวไปพ่อหนุ่ม เกือบตาย
เปลี่ยนผู้เล่นดูก็จัดว่าว่าต่อยกัน
อันสุดท้ายเองอันท้ายมันยากสุด
แล้วมาเล่นคือ
เดี๋ยว
นี่คืออะไรอะ
อะไรเด็ก
เคยดูใช่ไหมในในซีรีส์อะที่มัน
ไม่ชอบเลขสองอะแล้วชอบเลขสามอะไป
จำไม่ได้มันคืออะไรอ่ะ
ไม่เคยดู
มันมันมันจะให้สุ่ม
อ้าวถ้ากูอยู่สามอ่ะ
ไป คนแรกเล่นก่อน เกม พับจี
แล้วถ้ากูไม่ผ่านก็คือ
ก็ถ้ามันทำให้ผ่านเราเราก็ต้องแบบไปเรื่อยๆใช่จนกว่าเวลาจะนี่ เป็นดีเลขสองอ๋อปาให้โดนเหรอ
อะไรวะ
ปาให้มันโดนอ่ะ
โดนอะไร
ไม่โดนหินตรงนั้นอ่ะ
ไปโดนอะไร
โดนหินตรงนั้นอ่ะเห็นหินตรงนั้นไหม
ทำไงอะ
ไม่รู้ไม่เคยเล่นเกมสอง
เอา เอาแล้วโดนแล้วกูทำไงไอ้นี่
เออสวย
อ๋อ
กูทำอะไรเนี่ยคนที่สามคืออะไร
พี่มาเก็บมาเก็บ
ก็ไม่
เฮียปากเก็บเก็บไงอ่ะ
สอนเลยว่าให้
ก็ มาเก็บก็คือคลิกอันที่มันบังคลิกอันที่มันมันมันขึ้นมาให้กดอ่ะคลิกให้ทันก็พอมั้งถ้าผมจำไม่ผิด เออสวยนั่นแหละ เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ ง่ายๆนี่โอ้แค่นี้
เออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละสวย
เดี๋ยวกู
คราวที่แล้วแม่งเจอไอ้ลูกข่างแม่งหมุนไม่ได้สักที
ด้วย
กูแพ้เลย
อันนี้คือทำอะไร
มีอะไรค่ะ
เพื่อทำอะไร
หมุนเชือกหมุนเชือก
อืมยัง เพื่อน
ชุดชุด
อ่ะ
เออสวย
กูชอบท่าเดินมากเลย
ตื่นเต้นหน่อยปะ
แต่เต้ก็เฮียอะไรสักตายหมด
สี่ ห้าเอาไม่ใช่ห้าปึ๊บไป
เย็ด รอดเฉย
รอละ ตีคุณภาพปะดูตีอื่นดูตีอื่น
เลย
นี่
โอเคโอเค
วินดี้อยู่ไหนวะ
พี่คะหนูอยู่ไหนไม่รู้
สรุปวินดี้ตาย
แล้วไอ้นั่นไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะมึงแฮกป่ะน่ะ
ว่าไงอยู่เดียว รอบแรกสามคน มันเต้นโชว์ด้วย
เออสามคนสามคนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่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 
three Oh my god oh my god bro bro
วันนี้อยู่ไหนวันนี้อยู่ไหนนี่นี่วันนี้วันนี้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่มาห้องนี้
นี่มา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 นี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่เข้าห้อง
กัน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาเอารถรถปิดประตู
นี้เข้าห้องนี้เอาเหี้ยนั่นออกไปเอาเหี้ยนั่นออกไป
ไอ้สัตว์ออกไป
เฮ้ยออกไป
เฮ้ยเอามันออกไป
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยงั้นเราออกงั้นเราออกมานี่มานี่
ดิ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 
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยล็อกล็อก
เอา
เอ้ย
มึงใครเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้พวกเมียตาย
มาห้องเหลืองมาห้อง
ดีมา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 ดี
นี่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 
เอ้ยเอ้ย
ลองแล้ว
ล็อกล็อก
ตายก่อน
มันจะเข้ามาทำไม
ล้างโอ้โหเคว้งเลยเคว้งไอ้นั่นตาย
เหี้ยเกือบตายไอ้สัตว์ ตาย
เหี้ย โอ้น่าสงสาร
อืม
เจ็ดหลอด
ยา
เอาทำไม
เอ้ยทำไมเดินไปไม่ได้อะ
ลองให้ชุดทองไปก่อนดิ
มันเหมือนกูต้องรอให้ใครไปก่อนปะ
ชุดทองไปก่อน
มันมันเหมือนเป็นไปตามคิวอะไรไม่รู้ไปจ่อๆแล้วมันมันจะให้เข้าไปกระโดด
เดี๋ยวซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ว่าไม่รู้เนี่ยว่าตัวเองอยู่คิวไหน อยากไปแล้ว
ไม่ใช่แล้วเต้นโชว์ด้วยไอ้สัตว์ที่มึงคิวคือ อยู่กูจะลืม
โอเคนะตกก็ตกตาย
ทำไงกูเป็นคนละท้ายเหรอ
ตายเหรอ
มึงแฮกใช่ไหม
ไอ้สัตว์มึงเป็น จี เอ็ม ไอ้ฟอนแบนไอ้เหี้ยได้เหมือนฟอนแบนเลย รอดได้ไงวะไอ้เหี้ย มึงเป็นฟอนแบนใช่ไหมมึงคือผู้เล่นแบบ
ใช่กระจกอยู่ป่ะ
ไม่แล้วประเด็นคือไอ้เหี้ยนั่นไปอยู่นู่นแหละ
ไม่กระจกตายหาไปแล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นไปอยู่นั่น
อ้าว
ชิบหาย
แล้วมึงดูมันไปอยู่นู่นแล้ว
ตอนของน้องมันเจออยู่
เปิดดิ
เจออยู่แต่ว่ามัน
มันไปอยู่นู่น
เหมือนไม่รู้อ่ะไปอันสุดท้ายมันใบ้หรือเปล่า
ไอ้เหี้ยลูก จี เอ็ม ไอ้สัตว์ไปอยู่นู่นแล้ว เอาไงอ่ะ เย้ ใครจะไปอ่ะ
อันนี้ไปก่อนไป มึงไปก่อนเลย
ไปเอาไอ้หานั้นมาโชว์ก่อนได้ไหมไอ้ชุดทองไอ้นั่นไปกระโดดกลับมาปะนะเหี้ยแม่งโอ้โหเหี้ยคุณว่า คุณว่าวันพีชไอ้เหี้ยลูจิลูจิลูจิลบลูจิ เอามาตาย
เฮ้ยนี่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 
เอา
พี่นัทไปดิ
เอามาตายจริงว่ะไอ้เหี้ย
มันตาย พี่นัทไปดิเนี่ยเอ้ย ผู้เสียสละพี่ไป ผมรู้ว่าพี่มีดวง
ดูก็เหี้ยแล้ว อุ้ยเอามันโดนฆ่าไปได้ไง
เฮ้ยเอาเอาแล้วยังไงเนี่ยแล้วก็ทำไงอ่ะทีนี้ เฮ้ย ไป
โดนมันฆ่าไปโอ้โหโคตรเวอร์เลยเหี้ย
เฮ้ย โอ้ยเหี้ย กูจะบ้าวะ
คิวเยอะซ้ายขวาวะ ซ้ายขวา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 
ขวาพี่ขวา
ตาย
หมดเวลา
กวดแล้ว